ที่จะมานั่งคุยเล่ากับคนนู้นคนนี้นะครับเพราะว่าเราแก่ไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีรายได้อะไรไอ้ครั้นจะไปยืนขายโรตีนะมันก็สู้แขกข้างบ้านเขาไม่ได้ นะเพราะเขาเป็นมืออาชีพนะจะไปขายยำก็สู้ข้างบ้านด้านขวาไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาเป็นมืออาชีพเนี่ยจะไปขายอะไร เดินก็ไม่ออกนะครับก็เนี่ยก็ยังดีที่ผมได้ ผู้ที่ผมได้ไปพบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือเลือดจระเข้แคปซูลตราวินครับผมได้ไปพบกับอาจารย์วินอาจารย์อ้อยผู้วิจัยประโยชน์ของเลือดจระเข้แล้วก็เลือดจระเข้เนี่ยมันไม่ได้เกลือมันไม่ได้ขายกันทุกบ้านทุกเซเว่นทุก ห้างอย่างที่มีมันจำนวนจำกัดเฉพาะคนที่รู้เท่านั้นถึงจะสั่งเอาไปรับประทานเป็นสุขภาพที่ดีเขามีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขามีใบวิจัยโรงงานโรงเงินใหญ่โตนะมากมายแต่อันนี้รู้กันไม่กี่คนเขาก็อยู่กันในแวดวงของเขาเพราะว่ามันผลิตมันเป็นสินค้าที่ผลิตออกมาเยอะไม่ได้มันเป็นเลือดจระเข้นะครับตราวินครับนี่ครับ500 บาทรับประทานซื้อของไปฝากปีใหม่ก็ได้หรือว่าถั่งเช่าอีกอย่างหนึ่ง สองอย่างเนี่ยคุณภาพก็เรียกว่าสิ่งที่ดีเป็นตัวช่วยเนี่ยกับสุขภาพของคนเนี่ยคล้ายๆกัน ก็มีเรื่องของเลือดลมอะไรต่างๆนี่แหละแล้วก็เรื่องของเบาหวานความดัน ไขมันนะซึ่งเป็นสิ่งที่ สำคัญกับชีวิตของคน ผมก็เลยพอจะมีพลังนะครับที่เขา ช่วยให้เราได้ทำโน่นทำนี่เปลี่ยนเป็นความสุขนะครับจะไปถ่ายรายการต่างจังหวัดเพราะมันเคยสมัยทำงานนะครับท่านผู้ชมอย่างที่พูดเมื่อกี้ตอนทำงานเนี่ยเราก็มีความสุขทำงานโน่นงานนี่นะครับไปถ่ายรายการผมนี่เป็นผู้กำกับเวทีในห้องส่งแต่ถ้าไม่ได้เข้าเวรไม่เพราะผมกินเงินเดือนไงผมต้องทำงานให้สถานีที่ผมทำงานประจำอยู่แต่พอเราว่างก็ไปเป็นพิธีกรบ้างนะไปเป็น ข่าวต่างๆทำข่าวแล้วก็ไปเป็นพิธีกรรายการเกษตรรายการอะไรสนุกสนุกของผมใช่ไหมฮะที่ผมอยากทำอ่ะสมัยนั้นนะแล้วก็มาออกในช่องของเราที่ผมเป็นทำงานอยู่ก็ทำอยู่แต่ว่าพอต่อมาเกษียณแล้วเนี่ยก็ยังมี พวกแพลตฟอร์มต่างๆมีโซเชียลของเราเองนะทำให้เราเนี่ยออกไปสนุกสนานแต่ตอนนี้ไอ้จะไปบ้าสนุกสนานอยู่คนเดียวขับรถไปมีทีมงานไปเหมือนเก่า นะฮะแล้วก็จ่ายเงินเอง <laughs> มันจะอยู่ได้สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะค่ากินอยู่ค่าตัดต่อค่า การจัดทีมงานค่าตากล้องค่าถ่ายทำน่ะเดินทางอ่ะน้ำมันเดินทางก็เท่าไหร่อ่ะไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมก็เลยเนี่ยแหละเซาๆลงมั่งเอาไปใกล้ๆและนานๆก็โผล่ไปต่างไปไกลๆสักทีเอารายการเก่าๆมาที่สนุกที่ผมมีอยู่เก็บเอาไว้นะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นย้อนกลับความสนุกอีกครั้งหนึ่งในระดับตำนานอย่างเงี้ยพอได้ แล้วคนที่เขาช่วยในเรื่องของการเดินทางค่าที่พักค่าอาหารทีมงานนะครับไม่ใช่จะไปบ้าไปคนเดียวแล้วก็ยืนกล้องเซลฟี่ถ่ายโน่นถ่ายนี่มันก็บ้าดิเพราะผมเป็นพิธีกรผมก็ต้องไปคุยกับเขาแล้วใครจะถ่ายให้ใช่ไหมก็ต้องจ้างครับนี่แหละครับผมก็โชคดีนะครับที่ว่ามีผลิตภัณฑ์เลือดจระเข้แคปซูลตราวินและถั่งเช่า Global Plus นะครับที่เขาสนับสนุนให้ผมได้ไปทำงานมีค่าใช้จ่ายมีรายได้ที่เป็นความสุขนะฮะผมก็มีความสุขเพราะว่าคนที่เราจะเกษียณเนี่ยนะครับตอนนี้เกษียณกันเยอะกังวลเหลือเกินครับว่าจะเป็นยังไงมั่งจะเกษียณแล้วจะอยู่ได้ไหมผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ให้เค้กเพราะเดี๋ยวเขามาไม่กินขึ้นมาผมก็เลยไปซื้อเนี่ยเลือดจระเข้แคปซูลตราวินเนี่ยนะครับซึ่งราคาก็ประมาณ500บาททานวันละแคปซูลก็ได้มันมี30แคปซูลนะท่านเดือนหนึ่งเห็นผลครับรู้สึกมันดีขึ้นร่างกายชุ่มชื่นขึ้นเพราะเลือดลมมันเดินดีแล้วก็ผมก็จะซื้ออันนี้ไปฝากคนที่ผมรักและเคารพนะครับส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้สั่งทางออนไลน์ก็มีนะครับก็คือ Global Plus เป็นชื่อของถั่งเช่าซึ่งคุณภาพเหมือนกับถั่งเช่าที่บนยอดดอกยอดเทือกสูงเทือกเขาทิเบตนะครับแต่ตอนนี้มันก็เลยอาจจะเอาลงมาที่เป็นในห้องปฏิบัติการแล้วก็ทำให้มันดีคุณภาพของนักวิชาการนักวิจัยให้มัน ส่องเข้าไปแล้วโอ้โหมันมีคุณภาพเข้าดีต่อร่างกายเรามากกว่าบนทิเบตไอ้นั่นมันหายากมันไกลมันต้องปีนขึ้นไปเชือกขาดหมดเพราะฉะนั้นตกลงมาหัวล่างห้างแตกก็จะต้องแพงใช่ไหมครับแต่ของเรานี่มันในห้องปฏิบัติการทำงานอย่างมีระบบแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ราคาถูกลงได้ Global Plus ก็500 บาทประมาณครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมซื้อของไปฝากคนที่ท่านรักหรือแม่กลับไปอยู่สิงห์บุรีนะครับผมก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยดูแล แต่ว่าที่อุทัยธานีนี้ลูกชายเขาก็จะเปิดเป็นเขาเรียกว่าโชว์รูม สินค้าสุขภาพผมรู้ว่าเลือดจระเข้แคปซูลตราวินนะดีที่สุดนะครับแล้วก็ถั่งเช่า Global Plus ดีที่สุด เพราะเป็นถั่งเช่าที่ดีช่วยในเรื่องของสุขภาพผมก็ไม่อยากจะรู้คนเดียวหรือว่าบอกแค่นี้ ในเพจผมก็จะ เปิดที่บ้านที่อุทัยนี้เป็นโชว์รูมครับใครที่อยากจะรู้ว่าดียังไงอะไรเข้ามาคุยกับคนที่นี่ที่บ้านหรือว่าคุยกับผมถ้าผมอยู่ ก็จะได้ มีโอกาสนะครับแล้วผมก็จะขอราคาพิเศษไปเลยต่ำกว่าปกติอีกนะฮะไปให้ สำหรับทุกท่านที่สนใจอยากจะลองเอาไปใช้นะครับแล้วที่อุทัยธานีครับก็จะมีทุกอย่างนะมีเลือดจระเข้แคปซูลตราวินมีถั่งเช่าโกลเด้นพลัสแล้วก็จะมีสินค้าประจำเมืองเอาไว้เวลา ท่านสนใจอยากจะมาซื้อมาที่นี่ได้เลยนะครับที่บ้านเราอยู่ในเมืองครับอยู่ใกล้ๆ แล้วผมจะบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแฟนๆไปก่อนทุกอย่างที่ผมเล่าเนี่ย ผมจะเปิดออกมาในตอนหลังปีใหม่นะครับ ขอให้พ้นปีใหม่ไปก่อนเถอะนะช่วงนี้ยุ่งจริงๆผมที่ผมจะต้องไปประกาศไปพบกับคนที่ผมเคารพรักในช่วงก่อนปีใหม่ แต่หลังวันที่1ไปแล้วเนี่ยสนุกรับรองสนุกแน่ รายการเราก็จะมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีธุรกิจใหม่ๆทำแต่ทุกอย่างอยู่บนความสุขทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแฟนๆรายการไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ ตอนประมาณทุ่มกว่าๆแล้วเวลาอื่นๆถ้าจะเพิ่มกี่โมงกี่โมงเดี๋ยวค่อยมาบอกกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ